ยิ่งใหญ่จัดใหญ่อำเภอคุระบุรี ขอเชิญเที่ยวงานแตงโมและของดีอำเภอคุระบุรี เริ่มงาน 3-12 ธันวาคมนี้ ณ สนามหน้าอำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา ชมการประกวดแตงโม สินค้าเกษตร มหกรรมอาหารพื้นบ้านของดีอำเภอคุระบุรี สินค้าราคาถูก สวนสนุกชุดใหญ่ ชิงช้าม้าหมุน มหกรรมความบันเทิง คอนเสิร์ตศิลปินดัง 3 และ 4 ธันวา ชมศึกมวยมันวันแตงโม 5 ธันวา พิธีเปิดงาน 6 ธันวา โดนัท PRD Record 7 ธันวา ออฟดอกฟ้าอาสยามปะทะรูสรูซี่ 8 ธันวาระพินไพรวัน ตลกผีน่ารักปะทะรุ่งฟ้าปลายพระยา 9 ธันวา น้องเล็กวันวิภา 10 ธันวาวงกลม 11 ธันวาทีเดชทองอภิชาติปะทะวงแทมริน และ 12 ธันวาคมพบวงกางเกง อย่าพลาด 3-12 ธันวางานแตงโมและของดีอำเภอคุระบุรี ณ สนามหน้าอำเภอคุระบุรี สนับสนุนโดยจังหวัดพังงาอำเภอคุระบุรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดโดยทีมงานลูกกรมหลวง 2019 จองร้านค้า 087 270 3699